เรามีงบกันคนละร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ
กิน
มันจะกรอบไหม ถ้าเราปรุงอร่อย สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
อ่ะกินอะไรดี
เย้ วันนี้เรามาถนนคนเดินนะคะ ถนนคนเดินตรงท่าน้ำแถวบ้านเราค่ะ ทุกคนของเยอะมาก แต่เรากำลัง
เรามีงบกี่บาท
เรามีงบกันคนละร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ
โอเค
มาดูกันว่าร้อยเจ็ดสิบาทเราจะได้อะไรกินบ้าง ค่ะ น้องการ์ตูนซื้อน้ำลำไย
เอาน้ำลำไย
น้ำลำไยกับน้องการ์ตูน
ต้องกินนะ เพราะมันอร่อยมาก
อันนี้แสนน่ากินอ่ะ
ก็ซื้อสิ
น้ำน้ำองุ่น
มันคือน้ำมันสด
น้ำองุ่นแก้วหนึ่งด้วยค่ะ
องุ่นสามสิบห้านะ
ได้ค่ะ
อันตัง
นี่ค่ะ น้ำลำไย
ติดแว่นอะ
เอ้า เลือกนี่ค่ะ อันนี้น้ำองุ่นไซมัสคัส
น้ำลำไย
นะคะ
กินลำไยโชว์
นี่ค่ะ กินลำไยโชว์
จะตกอ่ะ
เนื้อลำไยแบบจุกๆ เราเดินมาเจอร้านครัวซองชิ้นละสิบบาท
น่ากินยัง
นี่ค่ะ ชิ้นละสิบบาท
แซลมอนกี่บาทอ่ะหนูหยิบให้
โอเค
มันเป็นค่ะ เอานะ
อันนี้ช็อกโกแลตเหรอ
นี่มะ
ช็อกโกแลตอันหนึ่ง
โอ้หนูอยากกินอันเนี้ย
อ่า
อุ๊ยอันนี้
แฮม แล้วก็คอฟเฟอร์อันหนึ่ง ซื้อไปฝากพี่ก๊อฟด้วย
ก็อร่อย
เอามาก็อะไร เอาแอลมอนด์ไปฝากเขา
ไก่
มีอะไรสับปะรดเหรอ
เอาปะ
เอาสับปะรดมาก็ได้สับปะรดนี่ นี่ค่ะ พอยัง พอแล้ว
เอาค่ะเร็วค่ะ
รวมได้เลยค่ะ
อยากกินแซลมอน
แซลมอน เราเจอร้านขนม ขนมวง นี่ค่ะ ขนมวงทุกคน
กี่กล่องดีคะ
กล่องละเท่าไหร่คะ
สามห้าจ้ะ
เอากล่องหนึ่งค่ะ ขนมวงนะคะ รู้จักขนมวงไหมคะ นี่ต้องลองชิมขอบคุณค่ะ น้องตูนซื้อถังหูลูกไม้ละยี่สิบ
ต้องถ่ายตอนกินด้วยนะ
ได้ค่ะ
เอาไปตัด และแก้วเราเย็น
ดูของในมือนะอ้าวรีวิวทางฮูลู
ๆมันจะหลุดเราจะกิน
มันจะกรอบไหมอุ้ยอุ้ยมันกรอบมากค่ะ มันมันแบบมันไม่ได้หนาเนาะ มาละยี่สิบบาท ได้ตั้งสามลูก ทุกคนแล้วเขามีไอ้นี่ด้วยอ่ะ สอน CPR แบบปั๊มหัวใจแล้วเขาใช้เคาะปอกปอกปอกเหมือนวัดที่เกาหลีเลย นี่นะคะ น้องการ์ตูนอยากกินแซลมอน น้องการ์ตูนเราจะไปซื้อแซลมอน
อยากกินมากเลย
แซลมอน
ก่อนได้ค่ะ อะไรเด็กเอาแซลมอนมินิเลยจ้ะ
เจ็ดสิบบาทค่ะ
อันนี้ก่อนนะ
อุ๊ยเต็มไมาเต็มมือมากแล้วนี่ดู โอ้โห
สิบบาทหรือยี่สิบ
ตามกำลังศรัทธา
ยี่สิบก็ได้เดี๋ยวนะเกลียดเกินไป
โอเค
จะน่าเกินไป ขอบคุณค่ะ ทำบุญในรอบหนึ่งร้อยล้านปี
รู้สึกร้อนตัวไหมคะ แบบรู้สึกร้อนไหมคะ
ทำไมอ่ะ
เข้าวัดทำบุญ ทุกคนตอนนี้เราเดินกันเสร็จแล้วนะคะ
ก็คือหนูซื้อมาเพื่อกินตอนกลางคืนอ่ะ
นี่คือแต่จริงๆตอนนี้เราอิ่มกันมาก แต่ว่า
ใครบอกฉัน
เดี๋ยวจะไปกินให้ดูค่ะ คือทุกคน ทุกคนคือเราไปเดินถนนคนเดินมาใช่ไหมแล้วเขากลับมากินบ้านมันละลายหมดแล้วอ่ะนี่ทุกคน
ถ่ายแล้วเหรอ
ใช่กดถ่ายตั้งนานละ นี่ ไข่ทรงเครื่องนะคะ ไข่ทรงเครื่อง
กินแซลมอนก่อน
ดูน่ากินมาก
แซลมอนอ้าวอร่อยไหมคะ
อร่อยค่ะ ไข่ทรงเครื่อง
ขอกินหน่อยเออนึกว่าจะป้อน
ก็คือไข่ ไข่ อ้าวนี่ค่ะ ขนมวงใครรู้จักบ้าง ใครรู้จักคอมเมนต์มาค่ะ ขนมวง
เอ้ยอันนี้อร่อยนะเนี่ย แต่แซลมอนอร่อยกว่า ดูแซลมอนค่ะ นี่ต้องกุลากุลากันด้วยนะ
แซลมอนตูนเอาโทรศัพท์หนูมาถ่ายถ่ายหน้าตาไว้
แต่ ใช่แหละ แกะเลยนะคะ
เออ
นี่ค่ะ นี่ เอ้ยเดี๋ยวมันหกไปหน่อย
ไม่บังกล้องมากบังทิวทัศน์หมดเลยนะ
ของใครเนี่ยของใครเนี่ย
ก่อนเลยหนูก็กินไปก่อนเลย
อันนี้หลังกล้องมีคนกินข้าวอยู่ด้วยค่ะ
เราก็กินข้าวนะคะ เขาก็กินข้าวแซ่บ
ถ่ายรูปไว้ถ่ายรูปไว้ทำหน้าปก นี่ค่ะ ขนมวง คน
รูปรีวิว
มันจะเหมือนโดนัทดู มันจะเหมือนโดนัท โดนัทยังมีรู
แล้วเมื่อไหร่อยู่จะเป็นใจนี่ค่ะ กินไหมคะ
อืม
กินไหม
มันก็จะหนึบหนึบมันเป็นแป้งแบบหนึบหนึบค่ะ แล้วก็เป็นน้ำตาลข้างบน
หยิบไม่ได้อะนี่ค่ะ
แซลมอนมินิ
กินกับข้าวอร่อยมากเลย แต่ไม่มี
อันนี้กล่องละสามสิบบาท ขนมวงค่ะอ๋อสามสิบบาท
อร่อยมากค่ะว้ายจะตกอ่ะ
แซลมอนอันนี้ห้าสิบบาทเองค่ะห้าสิบบาท
ถูกอ่ะ ถ้าอันใหญ่ชิ้นละยี่สิบบาท
คือยี่สิบบาทอันใหญ่
อร่อย ต่อไปแล้วคะ
ต่อไปครัวซอง ที่เราซื้อกันมา แล้วก็จะมีครัวซองคอฟเฟิลอันนี้ครัวซอง อันนี้ครัวซองรสอะไร
เห็นไหม
อ๋อใช่ อันนี้รสแฮม อันนี้สับปะรดค่ะ พายปะพายสับปะรด แล้วก็คอฟเฟิลคอฟเฟิลชิ้นละสิบบาท ในถุงชิ้นละสิบบาทค่ะ
หมดเลยหรือเปล่า
ใช่ชิ้นละสิบบาทหมดเลยค่ะ ไหน ขอชิมแซลมอนหน่อย
อืมลืม
โอ๊ย
ให้พี่แป้งกินนะคะ อันนี้จะเป็นน้ำลำไยนะคะ
รีวิวขนมวงเฮ้ย
แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำอันนี้น้ำอะไรนะ
องุ่นไซมัสคัส
น้ำองุ่น
คือเราซื้อตอนเดินตลาดแล้วมันละลายหมดแล้ว
น้ำเปล่าหรือเปล่า คืออะไรขนมวง
ไม่รู้จักขนมวง
นี่นะคะขนมวงมันคืออะไรไม่รู้แต่ว่าเราจะกินให้ดูนะคะอุ้ยอันนี้มัน
น้ำตาล
คือน้ำตาลกับโดนัท
มันมันเขาเชื่อคือขนมวงอ่ะ <laughs> ไม่ใช่โดนัท
ไม่ค่ะต้องทำอย่างนี้ด้วยนะ
อ่า
อ้าวอืม
เพราะว่าทำอะไรอ่ะ
อุ่นข้าว
นะคะ
อืม
อร่อยไหมคะ
อืมอร่อยมาก
ขนมวงก็อร่อยมากค่ะแบบไม่อยากกินแล้วอ่ะ
อุ่นข้าวแหละ นี่ค่ะ
แล้วไม่ถ่ายทุกคนเลยนะ
อาหารของพ่อกับแม่ ส่วนเรากินแซลมอน
ผมมีข้าวเย็น ก็เลยอุ่น
อืมเขานี่ยูทูบเบอร์
อุ่นข้าวแบบใหม่
เหมือนกัน เดี๋ยวกระเทียมมันจะไหม้แล้วน่ะ
มันมีข้าว
กระเทียมมันจะไหม้แล้ว
เอาเอาคนให้ทีนั่นไม่แล้ว เอาข้าวลงไปไม่แล้วคน
นี่นะคะ แล้วเขาจะใส่อะไรบ้างทุกคนมามาดู ไข่หนึ่งฟอง เอาคน นี่ค่ะ ใส่น้ำปลาวันนี้เราเรียนนั่งรีวิวอันนี้อยู่เลยแต่เรารีวิวเสร็จแล้ว แล้วก็แม็กกี้ค่ะ ซอสแม็กกี้ แล้วก็รสดีนะคะอ่า
พอแล้วมา ก็ทำต่อ
นี่ นี่กินแค่นี้ก็อร่อย
นี่ไม่ใช่อาหารของอเล็ก แต่นี่คือกินอะไรดี
เนี่ยกินแค่นี้ก็อร่อยนะคะทุกคน ถ้าเราปรุงอร่อย
โอเค
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ
ไปไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องเรานะคะบ๊ายบาย
กดกระดิ่งให้ด้วย
กดกระดิ่งให้ด้วย
กดกระดิ่งติ้งติ้งค่ะ
บ๊ายบาย